ก็หมายแรกก็ดักไว้แค่สองหลังนะครับ เป็น ปลาข้าวโพดนะครับ ตอนแรกจะวางตรงโน้น เอ้า นี่ครับผมโดนแล้ว มีตัวมีแต้มแล้วครับนี่ โอ้ โดนเหมือนกันครับผม โอ้โห อุ้ย น่าจะโดนหนูนะครับนะ หุ้ย ดิ้น ดิ้น อะไรวะ หุ้ย ใส่เพิ่มไม่น่ารู้ เฮ้ย กับดักหายวะ นี่ไง โอ้ โดนอีกแล้วครับนี่ ครับ ลุ้นกันในร่องมันนี่ครับ มีตัวมากินหรือไม่ เฮ้ย โดนครับผมนู่น โอ้โห ยังใหญ่ ก็สวัสดีนะครับผม สวัสดีท่านผู้ชม เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ยามค่ำคืน รวมถึงผู้ติดตามทาง YouTube นะครับ สองพัน สามร้อย กว่าท่านนะครับผม ขอบคุณมากครับ แล้วก็ฝากถึงทางเพจด้วยนะครับผม เพจตาปองพาหากินเหมือนกันนะครับ ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับ ก็ ตาปองก็พามาหากินเพื่อเป็นแนวทางนะครับผม รับชมเพื่อบันเทิงครับ คลิปดีมีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ วันนี้ก็พามาหากินอีกแล้วครับผม วันนี้ดักหนูครับ ก็ดักเป็นกับดักเล็กนะครับ ครึ่งวงกลมเหมือนเดิมนะครับผม ก็เหยื่อที่ใช้ในวันนี้ก็มีทั้งข้าวโพดแห้งแล้วก็ปูนะครับ แต่ตอนนี้ข้าวโพดแห้งกับปูนี่ไม่ได้เอามา เอาเป็นข้าวโพดหวานนะครับผม ตอนนี้มีข้าวโพดหวานแม่บ้านซื้อมาให้นะครับ ก็หันมาเรียบร้อยครับ โอเคครับ วันนี้ก็ดักได้ไม่กี่หลังนะครับผม แต่จะมีผลงานหรือไม่นั้นไปติดตามกันครับค่ำคืนนี้ ก็เดี๋ยวไงไป ดูกันเลยครับผม ไป ลุยครับ ก็หมายแรกก็ดักไว้แค่สองหลังนะครับ เป็น ปลาข้าวโพดนะครับ ใกล้ๆกับที่ดักไว้เมื่อคลิปที่แล้วเลยนะครับผม หลังแรก ดักไว้ตรงไหนเว้ย แถวๆนี้นะครับ จำได้ว่าแถวๆนี้ ตะปองไม่ได้ทำไม้ครับ ลืมเอาไม้มา ดุมๆสุมๆเดาเอานะครับ ตอนแรกจะวางตรงโน้น เอ้า นี่ครับผมโดนแล้ว มีตัวมีแต้มแล้วครับนี่ เห็นมันกัดหญ้าแถวๆนี้นะครับนี่ นี่ครับผม โอเคครับ นี่เก็บเลย มีตัวมีแต้มแล้วนะครับผม แต้มแรก โอเคครับ ก็ ใส่เป็นข้าวโพดหวานนะครับ วางไว้ไหม ก็ส่วนมากข้าวโพดหวานนี่ก็จะ เซตหนูลิงนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรครับ อ่ะ ลุ้นตอนเช้าอีกรอบนะครับ อันนี้ ไปครับ หลังแรกโดนแล้วครับ อ่าครับ ข้างหน้านู่นขอดขอดไว้นี่ โอ้ โดนเหมือนกันครับผม โอ้โห หงายท้องปังงางเลยนี่ เจ๋ว สองหลังสองแต้มครับผม โอ้ย เลยใหม่เมื่อวานนั่นมาหน่อยเดียวนะครับนี่ โอ้โห เด็ดจริงครับผม โอเค เก็บก่อนครับ แล้วขึ้นไหม เหยื่อวางอยู่นี่นะครับนี่ ตอนนี้ก็มาถึงหมายที่สองนะครับผม เป็นร่องน้ำแล้วก็แปลงมันข้างหน้านะครับ แปลงมันนี่รกไปด้วยหญ้านะครับผม ก็ ข้างถนนใหญ่เลยนะครับ มา ตามดูกันนะครับว่าจะมานเหมือน จุดแรกหรือไม่ หมายก็ไม่ค่อยได้ทำอีกแล้วตรงนี้ จะจำได้ไม่ได้แค่นั้นแหละ <laughs> ไปครับผม ดักไว้ไหนล่องมันนะครับ อุ้ย น่าจะโดนหนูนะครับนะ หุ้ย ดิ้น ดิ้น อะไรวะ หุ้ย โดนแน่นอนครับผม โดนแน่นอนครับ อยู่ตรงไหนแค่นั้นละ นี่ไง อุ้ย โดนครับ โอ้โห เต็มเต็มครับโน่นนะ โอเค เดี๋ยวไงขอจัดการก่อนนะครับ กำลังติดเลยหรือว่าไง โห กับดักเล็กด้วยอันนี้ โอ้ ติดห่างวะ เดี๋ยวขอจัดการก่อนนะครับ โอ้ ใสสวยเลย โอ้ ธรรมาชานี่หลุดแน่นอน นี่นะครับ โอเคครับผม บวกมาอีกหนึ่งแต้มนะครับ หมายที่สอง โอ้โห ไซส์ดีเลยครับตัวนี้ อ่ะ เก็บครับผม ติดหนูใหญ่เกือบไม่อยู่นะครับ ก็เป็นเหยื่อข้าวโพดนะครับ สามหลังสามตัวละ โอเคครับ ตรงนี้อีกหนึ่งหลังนะครับนี่ ยังอยู่ดีนะครับ ไปครับผม ตรงนี้อีกหนึ่งหลังนะครับนี่เหยื่อข้าวโพด ยังอยู่ดีครับ ไปเรื่อยๆครับ ในร่องนะครับนู่นสองหลังครับเนาะหนึ่งหลังนะ ยังอยู่ดีครับนู่นตรงนู้นครับ ในร่องน้ำยังอยู่ดีครับผม ไป ไปครับในแปลงมัน ติดไม้ไว้นี่ วางไว้ไหนวะ เอาเอาละครับผม ติดไม้ไว้นี่นะครับนี่ อ๋อนี่ไง เป็นเหยื่อปู ไม่มีม้าครับ ไปครับข้างใน ร่องมันที่เต็มไปด้วยหญ้านะครับ ถ่ายดูเมื่อเย็นนี่ ข้างหน้าหนึ่งลังครับผม ดักไว้สามแยกสี่แยกตรงนี้แหละ เหยื่อปูครับนี่ อยู่ดีครับ ทางวิ่งเกี้ยงตับเลยนะครับผมข้างในนี่ แต่ต้องมุดมาน้อยครับ เฮ้ย อะไรวะนะ อันนี้ลั่นครับ ลั่นไม่โดน ลั่นไม่โดนครับ อือหือ โอ้โห พลาดไปได้ยังไง ฮะ ใส่ไว้ไหมครับ ไปครับลุยดูนะครับทางนี่ เกียงตับ ข้างหน้านี่หนึ่งลัง ยังอยู่ดีครับนะ อึ๊บ แยกมางี้ ติดไม้ไว้นี่ เหมือนยังอยู่ดีนะครับนี่ อือหือยังอยู่ดี ไป โอ้ข้างหน้าครับนี่ ข้างหน้า พูดลั่นไม่โดนอีกแล้ว ลั่นไม่โดนอีกแล้วครับ โอ้โห อ่ะเดี๋ยวขึ้นไว้ไหมครับผม ดูทางครับเกลี้ยงๆเลยบน ร่องมัน นะครับ ลุยป่ามา โอ้โหดูรอยกินมันนะครับนุ่น โอ้โห วางไว้สักหลังจะดีไหมนี่ เดี๋ยวลองวางดูนะครับผม จะดูหลังตรงนี้ก่อนนะครับ เป็นยังไง อ๋อเส้นเดียวกันก็กินมันเมื่อกี้นะครับยังไม่มีตัวมาครับผม ไปออกครับ ติดป้ายตรงนี้ ดักไว้ตรงไหน หาก่อนนะครับอ๋อนู่น ยังอยู่ดีครับเหลือข้าวโพดแห้ง ยังไม่กี่ลังแล้วครับ โอ้ยจะล้ม ดูต่อครับ ในร่องครับผม แถวนี้นะครับหนูมันย้าย มั่งแล้วหรือไงก็ไม่รู้นะครับนี่ ก็ดักดักวางไว้นะครับในร่องน้ำ หลังนี้อยู่ดีครับ ยังไม่ยังไปดูกัน หมดหรือยังก็ไม่รู้นะครับจำไม่ได้ละ อ๋อยังตรงนี้หลังสุดท้าย โอ้โหลั่นครับผมนี่ ลั่นไม่โดนอีกแล้ว ไม่รู้ว่ามีตัวอยู่หรือไม่นะครับเอาวางไปก่อน โอเคครับผมรอบค่ำคืนนะครับนี่ หมายแรกในสองแต้มนะครับหมายที่สองอีกหนึ่งแต้มครับผม ค่ำคืนนี้ก็ได้ไปทั้งหมดสามแต้มนะครับใส่ดีๆเลยครับ แม่ นึกว่าจะโดนแต่รุ่นลูกซะแล้วหรือว่าไม่โดนซะแล้วนะครับ อ่ะยังไงเดี๋ยวมาตอนเช้าเรามาเก็บกับดักกันครับผม ไปครับค่ำคืนนี้กลับบ้านกันก่อนครับผมราตรีสวัสดิ์ครับ เจอกันตอนเช้านะครับ ก็สวัสดีท่านผู้ชม เอฟ ซี ทุกท่านช่วงเช้าๆนะครับผมโอ้โห มากับบรรยากาศ หนาวๆครับ <laughs> ขี่รถมา น้ำหูน้ำตาไหลวัดนะครับผม อากาศเย็นครับวันนี้ก็สิบแปดองศานะครับ แต่ก็ไม่เท่ากับเมื่อวันก่อนนู้นนะครับโอ้โห สองสามวันมานี่ สิบสี่ สิบห้าองศานะครับวันนั้นนะโอ้โห หนาวสุดๆดีนะตะปองไม่ได้ออกมาดักหนูครับวันนั้น โอเคครับผมมาเดี๋ยวตอนเช้านี้เรามาดูกันว่า ผลงานดักหนูของเรานี่ จะมีเพิ่มหรือไม่นะครับ โอ้โห เมื่อคืนนี่ ได้ไปสามตัวสามแต้มนี่ โอ้โห สุดยอดครับผม ไซส์ดีๆทั้งนั้นเลย โอเคครับ เดี๋ยวตอนเช้าเราไปดูกันนะครับผมว่า จะมีผลงานมากน้อยแค่ไหน หรือจะเป็นยังไงนะครับ ไปติดตามกันครับ ไป ก็มาดูจุดแรกเลยครับผม ตรงนี้ครับ ข้างทาง เป็นไร่ข้าวโพดติดทางนะครับผม เมื่อคืนนี้ใส่เพิ่มอีกหนึ่งหลังครับ มันเป็นใต้กองหินนะครับ ตรงนี้ ใส่เพิ่มไม่น่ารู้ เฮ้ย กับดักหายวะ นี่ไง โอ้ โดนอีกแล้วครับนี่ เต็มเลยครับ นั่น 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 โอ้โห ยังไม่แจ้งดีนะครับ ตอนนี้หกโมงจะครึ่งแล้ว โอเค แต้มแรกมาแล้วครับ อื้อหือ นี่ครับ เป็นใต้กองหินตรงนี้นะครับ มีรูอยู่นี่นี่ ตะปองเดินสำรวจย้อนกลับมา โอเค เป็นข้าวโพด หวานนะครับ ใส่ไว้นี่ ดูหลังที่ได้เมื่อคืนกันนะครับ เมื่อคืนนี้ดักไว้สองหลังก็ได้สองตัวเลยนะครับผม เช้าจะได้เพิ่มหรือไม่นะครับ อู้ โดนอีกแล้วครับ นู่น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 นอนแอบแมบเลย นอนหงายท้องแอบแมบเลยนะครับ อือหือ โอ้โห ติดดีจริงๆครับไม้นี้ สองตัวสองแต้มนะครับ เปลี่ยนเป็นข้าวโพด หวานอีกแล้วนะครับนั่น อ่ะ เก็บครับผม แจ๋ว นู่นดูรอยกัด ใต้ต้นไม้ตรงนั้นนะครับ ไปครับผม อีกหนึ่งลังนะครับ ได้มาสองแต้มแล้วนะครับ โอ้โห ติดดีจริงๆครับไม้นี้ โอ้ โดนอีกแล้วครับ โอ้โห ไม้นี้ โอ้โห สุดยอด อื้อหือ นอนแอบแมบหงายท้องนี่เลยครับผมนี่ โอ้โห โอ้ เดี๋ยวไง เดี๋ยวมาซ้ำไอ้ตรงที่ว่า คลิปที่แล้วไม่ได้นะครับ ตรงนู้นนะ มันต้องมีตัวนะครับ นี่ก็ทัดกันมาแถวเดียวกันนะครับนี่ โอ้โห แจ๋วครับผมเก็บ โอเคครับ มาถึงอีกจุดหนึ่งนะครับผม จุดนี้เมื่อคืนเพิ่งได้ไปแต้มเดียวเอง ก็ห่างจากจุดแรกประมาณ สามสี่ กิโลเลยนะครับ ไปครับ ลุ้นกันครับผม อืม ลั่นฟาวครับนี่ หลังตรงนี้ เหยื่อข้าวโพดแห้งนะครับ เก็บครับผม เอ๊ะ ข้างหน้าครับผม ข้าวโพดกระเด็นไปนู่นนะครับ เฮ้ย ดักไว้ตรงไหนวะ นี่ข้าวโพดกระเด็นอยู่นี่นี่ เฮ้ย อยู่ไงวะเนี่ย โอ้ นี่ ไม่ติดครับผมท่านผู้ชม โอ้โห สองหลังแล้วครับ โอ้โห มีรอยกัดกินหญ้านะครับนี่ไม่ไม้เลยนี่ตรงใกล้ๆกับโพดกระเด็นตะกี้นะครับ ข้างล่างครับ ดักไว้สองหลัง เอ๊ะ หลังนี้ โอ้ โดนหนูลิงครับนี่ นี่ติดหนูลิงนะครับ หลังโน้นไม่ติดครับผม ในร่อง อ่าเดี๋ยวเก็บครับผม นี่นะครับ ทางวิ่งยังใหญ่นะครับนี่ ตะปองได้ตัวไปหนึ่งตัวแล้วนะครับ เมื่อคืน ที่ติดเราไม่ ตายนะครับนะ ลุ้นกันครับว่าตอนเช้าจะมีอีกหรือไม่นะครับ น่าจะมีตัวเดียวนะครับผม นี่ วิ่งออกไปนอกนู่นนะครับ แต่ว่าโดนก่อน โอเค เก็บครับ ไม่มีมาแล้วครับ หน้านี้หนึ่งหลังนะครับ เป็นยังไง เหยื่อปูไม่มีแตะนะครับเนี่ย เก็บครับผม ครับลุ้นกันในร่องมันนี่ครับ มีตัวมากินหรือไม่หุยโดนครับผมนู่น โอ้โหยังใหญ่ ยังใหญ่โดนแล้วครับนี่ อุ้ย เฮ้ยยังไม่ตายวะ โอ้โหโอเค เดี๋ยวขออนุญาตเก็บก่อนนะครับ นี่ไง ใหญ่มาก โอเคครับ ตัวนี้ยังใหญ่ครับผม น่าจะเป็นเหยื่อปูนะครับตรงนี้นี่ เก็บครับ ไปครับผม เฮ้ย ข้างหน้าครับผม เอาอีกแล้ว ติดอีกแล้วครับนู่นนู่น โอ้โห ยังไม่ตายอีกแล้ว ติดหาง เอาแล้วขอจัดการนะครับผม โอเคครับ จัดไปหนึ่งแต้มนะครับ เป็นเหยื่อข้าวโพดแห้งนะครับ ไป โอ้โห คุ้มค่ากับการลุยใหม่มานะครับผม รกมาก ข้างหน้า อยู่ดีครับนี่ โอ้โห สองตัวสองแต้มแล้วนะครับ รอยนี้ เก็บครับ ไปครับ ลุ้นกันอีกครับผม จะได้ตัวเพิ่มหรือไม่ อู้โดนครับนู่น เป็นรุ่นลูกครับ รุ่นลูกครับตรงนี้ โอ้โห หนูออกดึกนะครับ แอบแมบเลยนะครับผม อ่ะ เก็บ อ๋อ ตรงโน้นข้างล่างครับ ไม่ติดครับผม อยู่ดีครับตรงโน้นนะ อืม ตรงนี้รอยกินมันไม่ไหมเลยนะครับนี่ ที่ว่าจะดักเพิ่มหรือไงเมื่อคืนนี่ <laughs> ไม่ได้ดักเพิ่มนะครับ แต่ว่าดักไว้ข้างหน้านี่ โดนไม่โดน เอ๊ะ ไม่กินครับผม อ๋อ ยังไงเดี๋ยวมาซ้ำนะครับ อยู่ดีครับ เก็บ ทางวิ่งไปโน่น มาครับ น่าจะสองหลังสุดท้าย ในร่องครับผม ไม่มีตัวอยู่แล้วครับ ย้ายเข้าแปลงมันแล้วครับผมนี่ ได้อยู่ครับ <laughs> ตรงนี้ก็ไม่โดนนะครับผมนี่ เก็บครับ โอเคครับท่านผู้ชม ตะปองก็เก็บกับดักเซตเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ดักอยู่แค่สิบกว่าหลังเองนะครับผม สิบสี่ สิบห้าหลังครับ ก็ไม่น่าเชื่อคาดไม่ถึงเลยนะครับ ว่าจะหมานขนาดนี้ครับผม โอ้โห คุ้มค่ากับการลุยป่าหญ้ารกๆนะครับนี่ แล้วก็ที่หมานสุดเลยก็คือหมายแรกครับ ทุกอันจริงๆครับผม ทั้งหมดห้าแต้มเลยนะครับ หมายแรกหมายปลาข้าวโพด โอ้โห แจ๋วจริงๆครับ โอ้โห แล้วก็แปลงมันรกๆนะครับ ได้ไซส์ใหญ่ไปสองตัวนะครับ เมื่อคืนด้วยนะครับผม โอ้โห แล้วก็ไซส์รุ่นๆอีกหนึ่ง ไซส์เล็กอีกหนึ่งนะครับ โอ้โห เหลือจะเชื่อครับวันนี้ คาดไม่ถึงเลยนะครับผม ก็ทีเด็ดเหยื่อข้าวโพดนะครับ ก็น่าจะเป็นทีเด็ดเหยื่อข้าวโพดแห้งนะครับผมวันนี้เป็นพระเอกเลย ปูก็กินนะครับ ข้าวโพดหวานก็กินครับผม โอ้โห กินทุกอย่างจริงๆครับ ครับ ผมก็สำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณท่านผู้ชม เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามารับชมจนถึงเวลานี้นะครับผม ทั้งใน YouTube แล้วก็แฟนเพจ Facebook นะครับผม ก็ยังไงแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้นะครับ เพื่อที่จะได้รับชมคลิปต่อๆไปของตาปองกันนะครับ วันนี้ขอตัวลากลับบ้านกันก่อนครับผม กับความหมานในวันนี้ครับ โอ้โห สุดยอด ก่อนปีใหม่ด้วยครับ ไปครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบาย